อยู่กับเราในสายนะครับรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ เอส ซี บี อี ไอ ซี ดร.ยรรยงไทยเจริญดร.สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวิทย์สวัสดีครับคุณเฟิร์นครับ
ค่ะ ประเมินยังไงบ้างคะกับผลการประชุมของกนง.เมื่อวานนี้คะ
ครับในแง่อาจจะผมอาจจะขอคอมเมนต์ในสองประเด็นแล้วกันนะครับในเรื่องของการตัดสินเรื่องอัตราดอกเบี้ยนโยบายอันนี้ก็คงเป็นไปตามคาดนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ดอกเบี้ยก็ยังอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งอันนี้ ก็สะท้อน policy room นะครับหรือว่าพื้นที่ในการจะปรับลดดอกเบี้ยลงเนี่ยก็คงเป็นจำกัดนะครับเพราะว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าเป็นระดับที่ต่ำสุดที่กนง.เคยเคยกำหนดอัตราดอกเบี้ยนะครับ แล้วมันก็คงพร้อมกับมองที่ที่สะท้อนว่าตอนนี้เนี่ย บทบาทของนโยบายการเงินในเรื่องต้นทุนทางการเงินเนี่ยก็คง ทำได้ประมาณนี้นะครับโดยเฉพาะต้นทุนการเงินระยะสั้นนะครับแต่ว่าความท้าทายหลักตอนนี้นะครับก็คงเป็นเรื่องของการกระจายตัวของสภาพคล่องนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วระดับสภาพคล่องโดยรวมเนี่ย ค่อนข้างสูง ถ้าไปดูอย่างยกตัวอย่างไปดูระดับเงินฝากในระบบธนาคารพาณิชย์เนี่ยล่าสุดนี้ก็ยังถือว่าโตอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับเงินก็ไปกองกันอยู่ที่
อืม
ธนาคารพาณิชย์อยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าการ
ค่ะ
กระจายสภาพคล่องออกไปนะครับกับกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มครัวเรือนหรือว่ากลุ่ม เอส เอ็ม อี เนี่ยยังทำได้ค่อนข้างจำกัด
อือฮึ
สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นเนี่ยก็มาจากเรื่องความเสี่ยงด้านเครดิตที่สูงขึ้นนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจซบเซานะครับและในเรื่องของงบดุลนะครับหรือ balance sheet ของครัวเรือนและ เอส เอ็ม อี เนี่ยก็ปรับด้อยลงนะครับ อันนั้นก็เลยสะท้อนว่าเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยคิดว่า คงอยู่อยู่ในระดับนี้นะครับจะไม่ได้ต่ำไปกว่านี้นอกจากว่ามีเหตุการณ์ที่ที่แย่กว่าที่คาดมากๆนะครับแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ทางการโดยเฉพาะแบงก์ชาติให้ความสำคัญก็คงเป็นเรื่องมาตรการที่จะมาช่วยกระจายสภาพคล่องไปตามจุดต่างๆซึ่ง เมื่อวันอังคารที่ทราบกันนะครับทางกระทรวงการคลังและแบงก์ชาติก็มีการนำเสนอมาตรการสองมาตรการใหม่นะครับก็คือมาตรการเพื่อฟื้นฟูแล้วก็มาตรการพักทรัพย์พักหนี้นะครับเพื่อที่จะตอบโจทย์นี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับคาดการณ์ในเรื่องของการเติบโตเศรษฐกิจของบ้านเราที่เขาบอกว่ามี Economic Scar เนี่ยตอนนี้จะกลับไปสู่ระดับก่อน pre covid ประมาณสักเมื่อไหร่ครับ
ครับผมจริงๆต้องเรียนว่าเมื่อวานเนี่ยแบงก์ชาติปรับประมาณการของปีนี้ลงนะฮะจาก สามจุดสอง มาเป็น สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนในของในส่วนของ อี ไอ ซี เองเนี่ยเรามองปีนี้อยู่ที่ สองจุดหก นะครับซึ่งอาจจะอาจจะดูต่ำกว่าแบงก์ชาตินิดหน่อยนะครับก็คงเป็นในเรื่องของเรามองในเรื่องแผลเป็นทางเศรษฐกิจที่ที่ค่อนข้างลึกนะครับ
อืม
อุปสงค์ในประเทศอาจจะฟื้นตัวช้านะครับแต่ไม่ว่าจะ สองจุดหก หรือ สาม หรือ สามเปอร์เซ็นต์ ปีนี้นะถ้ามองในภาพรวมนะครับก็ต้องบอกว่า เศรษฐกิจไทยเนี่ยจะเป็นเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวค่อนข้างช้านะครับเราได้ทำตัวเลขลองประเมินดูนะครับจากทั้ง forecast ของเราเองหรือว่า forecast ของ ไอ เอ็ม เอฟ และผมคิดว่า forecast ของแบงก์ชาติที่ออกมาเมื่อวานนี้ก็ก็ in line นะครับไม่ได้แตกต่างกันมาก
อือหือ
ประเด็นก็คือว่ากว่าที่ระดับ จี ดี พี ทั้งปีของไทยเนี่ยจะกลับไปที่ระดับของปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก็คงจะเป็นในช่วงปลายปีหน้าครับคือปลายปี สองพันยี่สิบสอง หรืออาจจะต้องถึงต้นปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบสาม นะครับ อันนี้ก็สะท้อนนะครับว่า แล้วนอกจากการฟื้นตัวช้าแล้วเนี่ยถ้าไปมอง concept ที่เราเรียกว่า output gap นะครับก็จะเห็นว่า output gap ของเราเนี่ยจะเป็นประเทศซึ่ง output gap เนี่ยค่อนข้างเปิดกว้างนะครับแล้วก็ไม่ได้กลับไปที่เดิมนะครับไม่ได้กลับไปในระดับที่ ถ้าเกิดว่าไม่เกิดโควิดนะครับในกราฟที่ที่ได้แชร์ไว้ก็คือเส้นสีเหลืองของแต่ละประเทศนะครับ
อือฮึ
ก็จะเห็นว่าของหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นสหรัฐจีนญี่ปุ่นเวียดนามเนี่ยเขาจะกลับไปที่เส้นสีเหลืองคือกลับ
อืม
โอ
ไปที่เส้นศักยภาพเดิมนะแต่ของ
้
ค่ะ
เราเนี่ยเส้นนี้จะเปิดกว้างนะครับก็สะท้อนเกี่ยวกับเรื่อง ความสำคัญนะครับว่า จริงๆเมื่อวานกนง.ก็ส่งสัญญาณในใน การแถลงข่าวเหมือนกันนะครับว่าอยากจะเห็นการใช้จ่ายของภาครัฐเนี่ยเร่งตัวขึ้นแล้วก็มีการใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันนะครับรายได้จากภาคท่องเที่ยวหายไปค่อนข้างมากนะครับแต่ว่า ดีมานที่เข้ามาเติมเนี่ยจากภาครัฐเนี่ย ทำได้ดีระดับหนึ่งนะครับแต่อาจจะต้องทำมากขึ้นและต่อเนื่องครับ
อืม ค่ะ ทีนี้ถ้ามองแบบนั้นแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งคือนโยบายการคลังและนโยบายการเงินเองล่ะคะ
อืม
บทบาทที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงเวลาที่ยังไม่สามารถกลับไประดับเดิมได้เร็ว
อืม
แล้วก็ค่อนข้างช้ากว่าเพื่อนบ้านนี่คืออะไรคะ
ครับ ผมคิดว่าในอย่างที่ได้เรียนนะครับในเรื่องของต้นทุนทางการเงินเนี่ยก็เราก็เชื่อว่าแบงก์ชาติก็คงจะคงดอกเบี้ยในระดับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต่อเนื่องไปนะครับ
ค่ะ
น่าจะจนถึงอย่างน้อยก็คงสิ้นปีหน้านะครับเพราะเป็นจุดซึ่งเราคิดว่ากว่าที่ จี ดี พี จะกลับไปได้ใกล้เคียงกับ สองพันสิบเก้า นะครับแต่จริงๆแล้วอาจจะมีแนวโน้มที่ไปได้นานกว่านั้นอีกนะครับที่ดอกเบี้ยจะอยู่ต่ำนานนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนฮะวิกฤตรอบนี้สำหรับบ้านเราเนี่ย ถือว่าเป็นวิกฤตวิกฤตด้านงบดุลหรือ balance sheet crisis นะครับโดยเฉพาะในส่วนของภาคครัวเรือนและก็ภาค เอส เอ็ม อี นะครับที่รายได้ลดลงมากนะครับแล้วก็ระดับหนี้สูงขึ้นมากนะครับดังนั้นเรื่องต้นทุนทางการเงินก็ก็คงเป็นเรื่องหนึ่งนะครับ คราวนี้สิ่งที่ต้องกังวลใจเพิ่มเติมนิดนึงนะครับอย่างที่ทราบกันว่าในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ความกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกาก็ทำให้ yield curve ของสหรัฐเนี่ยปรับขึ้นค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็ ทำให้ yield curve ของไทยเองก็ปรับขึ้นด้วยนะครับตัว yield curve ตัวอัตราพันธบัตรรัฐบาล สิบ ปีก็ปรับขึ้นมาอยู่ใกล้ๆ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะยังถือว่าไม่ได้สูงมากนะครับ ยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ห้า ปีย้อนหลังที่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ก็ต้องก็ต้องก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันมันกลายเป็นว่าในแง่ของภาวะการเงินของบ้านเราเนี่ยก็เลยตึงตัวขึ้น ตามสหรัฐนะครับ แต่ทั้งที่สถานการณ์เศรษฐกิจเนี่ยจะต่างกันมาก สหรัฐเนี่ยจะเติบโตเร็วมากนะครับ เพราะมาตรการการคลังเขาออกมาจาก หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านของไบเดนเนี่ย
ค่ะ
ทำให้เศรษฐกิจเขาจะค่อนข้าง ปิด output gap ได้เร็วขณะที่ของเราเนี่ยยัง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 เปิดกว้างอยู่นะครับ ดังนั้นสิ่งหนึ่งซึ่งเราคิดว่าแบงก์ชาติอาจจะสามารถทำได้เพิ่มเติมนะครับ ก็คือการดูแลไม่ให้ตัวอัตราพันธบัตรรัฐบาลของเราเนี่ยซึ่งมันจะเป็นตัวต้นทุนทางการเงิน ตั้งต้นนะครับ ที่จะไปกำหนดต้นทุนทางการเงินของภาคเอกชน แล้วก็ต้นทุนทางการเงินการกู้ของภาครัฐด้วยนะครับ อันนี้แบงก์ชาติสามารถมีบทบาทได้มากขึ้นนะครับ ผ่านการเข้าไป ซื้อพันธบัตรรัฐบาลในตลาดรองนะครับ จริงๆปีที่แล้วถ้าเกิดคุณเฟิร์นคุณวิทย์จำได้ช่วงเดือนมีนาคมนะครับ เกิดความผันผวนในตลาด
อืม
พันธบัตรนะครับยิวกระโดดสูงมาก
ใช่ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยแบงก์ชาติก็ไปซื้อเกือบๆจะ เก้าหมื่น ล้านบาทนะครับเข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาล ปีนี้เราติดตามดูอยู่นะฮะช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยแบงก์ชาติก็ไปซื้ออยู่บ้างแต่ยังไม่มากนะครับซื้อไปประมาณ แปดพัน ล้านบาท
ค่ะ
อันนี้ก็ยังมีความเป็นไปได้ที่เราจะเห็น ทางแบงก์ชาติเข้าไปดูแลในตลาดพันธบัตรมากขึ้น หรืออาจจะมีตัวอย่างในบางประเทศนะครับ นอกจากการเข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลแล้ว อาจจะมีใช้มาตรการเพิ่มเติมอย่างเช่น สิ่งที่เราเรียกว่า yield curve control นะครับ อย่างออสเตรเลียหรือญี่ปุ่นเนี่ยเขามีมาตรการของธนาคารกลางที่เข้าไปดูแลจัดการ
อืม
กำหนดระดับ yield นะครับของ ในในบาง maturity ให้อยู่ในระดับที่ไม่สูงเกินไปครับ
ครับดรครับตอนนี้บ้านเรากำลังจะเปิดประเทศแล้วอาจจะรับนักท่องเที่ยวได้ช่วงควอรันทีนอาจจะสั้นลงนอกจากนี้มีการเริ่มทยอยฉีดวัคซีนกันไปแล้วมองว่าตรงนี้จะเป็นความหวังของการในการพลิกตัวของเศรษฐกิจไทยยังไงบ้างครับ
ค่ะ
จริงๆต้องเรียนว่าข่าวการปรับ ผ่อนคลายในเรื่องของการกักตัวนักท่องเที่ยวเนี่ย ก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์อยู่แล้วนะครับ ว่ายังไงภาครัฐก็คง คงต้องพยายามค่อยๆผ่อนผ่อนปรนมากขึ้นนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือก่อนหน้านี้จะต้องกักตัว สิบสี่ วันใช่ไหมครับ แต่ว่า เริ่มต้นจากเดือนเมษายนเนี่ยสำหรับคนที่นักท่องเที่ยวที่มีการฉีดวัคซีนเข้ามา แล้วมีการตรวจว่าไม่มีเชื้อโควิดในตัวเนี่ยก็ก็จะระยะเวลาการกักตัวก็จะสั้นลงนะฮะเหลือเหลือเจ็ดวันนะครับ แล้วก็จริงๆมีความยืดหยุ่นเกี่ยวกับการพักในโรงแรมด้วยว่าเมื่อก่อนนี้บอกว่า สิบสี่ วันนี้ต้องอยู่ในห้องของตัวเองตลอดใช่ไหมครับ ในช่วงต่อไปเนี่ยจะจะสามารถสามารถใช้พื้นที่ในบริเวณโรงแรมได้ได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ต้องเรียนนะฮะว่าการการผ่อนคลายตรงนี้ มันเป็นแค่หนึ่งเงื่อนไขนะครับ มันยังถ้าพูดศัพท์ทางเทคนิคคือมันเป็น เงื่อนไขที่จำเป็นนะฮะ necessary condition แต่มันมันยังไม่ใช่เงื่อนไขที่เพียงพอนะครับถ้าเราจะเห็นการฟื้นตัวของท่องเที่ยวต่างประเทศที่จะมาไทยเนี่ยฟื้นตัวอย่างชัดเจนเนี่ยคงต้องมีเงื่อนไขอื่นๆด้วยซึ่งหลายๆเงื่อนไขเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับบ้านเราอย่างเดียวนะครับ ในส่วนของบ้านเรานะครับส่วนในส่วนที่เกี่ยวกับบ้านเราผมคิดว่าส่วนที่รัฐบาลจะทำได้นะครับก็เป็นในเรื่องของการเร่งฉีดวัคซีน
อืม
นะครับเพื่อให้เราได้ herd immunity ให้เร็วนะครับ รวมถึงการเตรียมพร้อมต่างๆนะครับในแง่ของในเรื่องของการจัดทำวัคซีนพาสปอร์ตนะครับ ทั้งในแง่ของขาออกของนักท่องเที่ยวไทยรวมถึงขาเข้าของนักท่องเที่ยวจากประเทศด้วย
ค่ะ
รวมถึงการเจรจาประสานกับประเทศคู่ค้านะครับทำ travel bubble นะครับ
อืม
เพื่อเพื่อให้เกิดความชัดเจนนะครับว่าจะมี การการ แก้ปัญหาต่างๆนะครับโลจิสติกต่างๆที่จะทำให้นักท่องเที่ยวมาได้แต่แต่สิ่งที่ผมอยากจะเรียนก็คือว่าเงื่อนไขสำคัญที่สุดอันหนึ่งก็คือ
ค่ะ ค่ะ
การนโยบายการเปิดประเทศของประเทศแหล่งนักท่องเที่ยวไทยครับซึ่งตรงนี้ มันยังมีความไม่ค่อยแน่นอนแล้วก็มีความเสี่ยงอยู่พอสมควรเพราะมันจะขึ้นอยู่กับว่าประเทศเหล่านั้นเนี่ยเขาได้
อืม
herd immunity เมื่อไหร่
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะว่าประเทศส่วนใหญ่ถ้าเขายังไม่ได้ herd immunity เนี่ย
อืม
เขาก็อาจจะยังไม่อยากเปิดให้นักท่องเที่ยวของเขาเดินทางมาต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะตอน
อืม
ใช่
นี้มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องสายพันธุ์ใหม่ด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องปัจจัยหนึ่งที่เงินเฟ้อพูด เอ่อ ที่กนง.พูดเมื่อวานนี้ก็คือเรื่องของเงินเฟ้อนะคะที่ปรับคาดการณ์ขึ้นจาก
อืม
หนึ่ง เป็น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากราคาน้ำมันที่ปรับขึ้นคาดการณ์เป็น หกสิบ เหรียญนะคะ ประเด็นนี้น่ากังวลมากน้อยแค่ไหนหรือว่าในแง่ของทาง อี เอ ซี เองให้น้ำหนักกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ เราจริงๆก็ประมาณการไว้ใกล้เคียงกับที่แบงก์ชาติประกาศออกมานะครับเรามองเงินเฟ้อปีนี้จะกลับมาเป็นบวกนะครับจากปีที่แล้วติดลบ ศูนย์จุดแปด ปีนี้จะมาเป็นบวกที่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งจุดสาม นะครับ
อือฮึ
ซึ่งต้องเรียนว่า จริงๆแล้วมันเป็นเงินเฟ้อที่เราเรียกว่าเป็น cost push นะครับก็คือมันเป็น ราคาของต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะราคาน้ำมันปีที่แล้วคุณเฟิร์นคงจำได้ว่าราคาน้ำมันเนี่ยลดต่ำลงไปมากตอนที่เกิดโควิดนะครับลงไปมีบางช่วงเดือนเมษายนเนี่ยลงไปเหลือแค่ประมาณ
อืม
ยี่สิบ เหรียญนะครับน้ำมันเบรนท์ปีนี้เราเราก็เชื่อว่าราคาน้ำมันเนี่ยจะจะจะทยอยปรับสูงขึ้นนะครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่ระดับหกสิบ
ค่ะ
หกสิบสาม เหรียญแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเดือนนี้ฮะเดือนมีนาคมเนี่ยตอนที่มีการประกาศเงินเฟ้อของเดือนมีนาเราน่าจะเห็นนะครับว่าเงินเฟ้ออาจจะเริ่มกลับมาเป็นบวกจากราคาน้ำมันที่
อืม
ฐานต่ำปีที่แล้ว แต่เราไม่ค่อยกังวลมากเพราะว่า ในแง่ของโอกาสที่จะมีเงินเฟ้อเร่งตัวปรับสูงนะครับแล้วก็มีการกระจายตัวต่อเนื่องนะครับอันนี้โอกาสไม่สูงไม่มากนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจไทยยังค่อนข้างฟื้นตัวอย่างช้าๆนะครับถ้าไปดู core inflation คือดู inflation ในส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องราคาพลังงานเนี่ยผมเชื่อว่ายังอยู่ในระดับค่อนข้างต่ำครับเพราะว่า ภาคธุรกิจเองคงไม่คงระมัดระวังนะครับในการส่งผ่าน
ค่ะ
ต้นทุนสูงที่สูงขึ้นไปยังผู้บริโภคนะครับดังนั้นจริงๆประเด็นหนึ่งซึ่งผู้ประกอบการต้องจับตามองแล้วก็ต้องบริหารจัดการที่ดีก็คือในเรื่องของ margin นะครับเพราะว่าต้นทุนจะสูงขึ้นแต่
อืม
ค่ะ
การส่งผ่านในเรื่องราคานี้อาจจะทำได้ไม่มากนักครับ
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณมากครับดรยรรยงครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณ
สวัสดี
สวัสดีครับ
มากครับ
ค่ะ ดร.ยรรยงไทยเจริญนะคะ จากทาง เอส ซี บี อี ไอ ซี นะคะ ชัดเจนนะคะว่าจริงๆเศรษฐกิจไทยเนี่ยยังต้องการมาตรการเพิ่มเติม
อืม
มาตรการการเงินก็ต้องดูแลเรื่องบอนด์ยิลด์
ครับ อืม ครับ
ไม่ให้สูงจนกลายเป็นต้นทุนผู้ประกอบการ มาตรการการคลังนะคะ ก็ต้องเน้นเรื่องของการกระจายวัคซีน แต่ว่าก็ต้องดูประเทศหลักๆที่จะกลับมาเที่ยวบ้านเราด้วยนะคะ ส่วนกว่าจะกลับไปได้เข้าสู่ระดับปกติน่าจะใช้เวลาสิ้นปีหน้าเป็นอย่างน้อยถึงต้นปี สองพันยี่สิบสาม ทีเดียวสำหรับประเทศไทยค่ะ
พอถ้าดูกราฟการฟื้นตัวจะพบว่ามีสองส่วนด้วยกันนะครับที่จะมี permanent loss
ค่ะ
ก็คือยูโรโซนกับบ้านเรา
อืมค่ะ
บ้านเราความหวังหลักๆก็คือเรื่องของตัวการท่องเที่ยวที่จะกลับมาแล้วอุด permanent loss ให้มันสามารถฟื้นตัวกลับมาได้มี output gap เท่าเดิมให้เร็วที่สุดนะครับ